นี่นะครับวิวอุทยาน ค่อนข้างสวยนะ วันนี้เรากวาดใบไม้นะอีอี อันนี้เป็นการฝึกงานรอบที่สองของเราแล้วนะ วันนี้เราอยู่ฐานีนะ อันนี้จะ ค่อนข้างฟินอ่ะ เนี่ยดูดี ว้าว ทุกกองนี้เกิดขึ้นภายในวันนี้ จ้า แล้วเราก็จะพาไปดู เพื่อนในกลุ่มของเรานะคะ อันนี้นะครับเป็นพี่ไก่
แค่ช่วงเช้าไม่ไม่ถึง
อันนี้พี่เดือนนะคะ
ชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้วมั้งก็มัน
เหนื่อยมากเลยค่ะ
จริงป้า โอเคครับ
ไป ไปนอนเล่น
<laughs> บ๊ายบาย
ไม่มัน มันไม่มีมัน
เสร็จแล้วครับ
ไปนั่งตากพัดลมก่อนสิ
ครับ
อะไรอ่ะ อืม กล้องเธอสวยมากเลย
ขอบคุณครับ
เออของของแม่ยังดูนั่นอ่ะ ที่ เปียกหมดแล้วเนี่ยแล้วสีนี้ ไป ไปรับไอเย็นก่อน
ครับ
อืม ถ่ายไลฟ์สดเหรอ ถ่ายวิดีโอเลย
อัดไว้ดู
อุ้ย
ตอนจบงานเดี๋ยวจะคิดถึง
อืม แมลงวันแมลงบี มาจับแมงวัน ปลาเขานั่น เอื่อยเอื่อยเอื่อยของพ่อนะเอื่อยแมงร่วง
แต่สักวัน
เอื่อยไงเพิ่น
ฉันจะมองเธอจาก